ต่อไปอ้าวอันนี้บักพร้าว
ลูกสาวจะลองหัดขูด
ลูกบักพร้าว
เอาลองมึงดู
แก่จนยำบ่เข้าพุ่นละ วันนี้สิมาขูดมันนะสิมาขูดเพราะว่าจะไปเฮ็ดเฮ็ดขนม
ขูดแห้งๆ
หรือเฮ็ด เอ่อข้าวต้มหัวงอกนะครับ อ่า
เอาลูกสาวหัดขูด
อันนี้ที่นั่งอยู่นี่เรียกว่า บักกระต่าย
มะพร้าว
กระต่ายแต่ถ้านั่งผู้ขูดเนี่ยอาจจะบ่งาม
ออกบ่ล่ะลูก ได้บ่
แต่แซ่บแน่นอนครับ
อืมโอ้เก่งเลยเก่งเก่ง
ท่าขูด อันนี้คือท่าขูด
ได้ยัง
เอาก็ขูดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับขูดไป
แนวตั้งอะไรลูก
ครับ
ได้ยังคะ
เห็นท่าขูดแล้วเนี่ย
มันคืออะไรคะแม่
อย่าคิดเศร้าอยากเด้อครับ
โอ้แม่เจ๊ข้าวต้มหัวงอกจ้า นี่ข้าวต้ม
เห็น
ข้าวต้ม
นางท่าขูดแล้วก็จริงๆอย่าคิดเศร้าอยากกินขนมเด้อ
เอามาหั่นแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะเป็นชิ้นเป็นชิ้น เป็นตะขูดแล้วไงดอกสันเราไง
ครับ
อย่าอย่าแพนอย่าแพนเร็วมันเบื่อแพนตะตะ
มันยังหอนอยู่ มันเป็นไหนน้ำมัน คนค่ะ โอ้ย คนเดียวกันเลยเหรอ
เอานี่โรยไป
น้ำตาลก่อน
อืมเอาน้ำตาลก่อนเอามา เอาน้ำตาลโรยแล้วก็มะพร้าวโรย อ่า ต่อมา อ่า เราก็จะเริ่มเริ่มเอาน้ำตาลโรยแล้วก็มะพร้าวโรยนะครับมันก็จะเป็น ข้าวต้มหัวงอก กับ ฟักทองหัวงอก แล้วก็มันหัวงอก อ่าตอนนี้กำลังจะน้ำตาลมาแล้ว น้ำตาลก็จะมาโรยนะครับโรยโรยโรยไปโอ้
เพิ่มความหวาน
เพิ่มความหวาน อืมโรยไปครับโรยไปพอแล้วพอแล้ว
ต่อไป หวานมักหลายหวานหลายก็ใส่หลาย
โอ้
ไป
อ่าอันนี้ก็โรยนะครับอ่าข้าวต้มหัวงอกก็โรยให้มีให้ทำให้น่ากินนะครับไม่ใช่โรยไปตะกุตะเกครับ
หลายคน มาไป
โรยมันน่ากินน้อยโรยเป็นกล่องก็ยังไงเว้ย
เอายังสิคนอยู่
เออไม่คนก็ได้อืม
ตักกินเลย
กินเลยอ่า ถ้าโรยมันก็จะ อืม ดูหน้าไม่รับประทานถ้าโรยก็คือมัน อ่าถ้าคนเออคนไป
โรยบางๆเนาะ
นั่นแหละ นะ
เอาหงอกหลายด้วย
นี่ หัวงอก
เอาหามุมสวยๆด้วย
ก็ เออเออนี่นี่นี่ อืม อืม นี่
กินได้
รับประทานได้ครับ ก็จะเป็นข้าวต้มหัวงอกมันหัวงอกและก็ฟักทองหัวงอกคนกินก็หัวงอก
เอาไป
เสร็จแล้วค่ะข้าวต้มหัวงอกอืม โอเค